โยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับไอ้มิน คือวันนี้ผมอะมีเรื่องน่าเศร้าเกี่ยวกับผม มาเล่าให้ฟังครับ หรือ เรื่องน่าเศร้าหรือแบบ เรื่องโง่ที่สุดของตัวเอง จะโง่ไหมก็ไม่รู้อะ รู้เท่าไม่ถึงการมากกว่า ก็คือ ผมอะ ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีเกมนี้ใช่ไหม ก็ถ้าลองไปย้อนดูคลิป ก็จะมีที่ผมลงไว้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ไอ ดี ก่อนหน้านี้แหละ คือประเด็นคือเมื่อวานอะผมอะล่าฮิลด้าใช่ไหม เออ ผมล่าฮิลด้า แล้วผมอะ ต้องการเพชร ผมก็เลยคิดว่าจะออกไปกรอกโค้ดให้ ไอ ดี ไอ ดี นั้น แล้วทีนี้ คือ ไลน์อะมันล็อกอินด้วยเฟซไม่ได้ อืม ไลน์มันล็อกอินด้วยเฟซไม่ได้ ก็คือมันเหมือนแบบหยุดให้บริการการล็อกอินอะ ก็คือ ไอ ดี นั้นน่ะ ก็คือมันหายไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมกับเบอร์หรือ Gmail อ่า อีเมล Google ไม่ได้เชื่อมกับ Google ไว้อะ แต่เหมือนจะเชื่อมกับ เชื่อมกับ <coughs> เชื่อมกับอีเมลไว้อยู่นะ แต่ว่า มันกู้ไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าตอน มันกู้ไม่ได้อะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงของมันอะ ก็ <laughs> สภาพก็คือต้องทิ้ง ไอ ดี นั้นน่ะ โคตรเสียดายเลย คือผมเล่นมาสองปีนะ ผมเล่นเกมเศรษฐีนี้มาแบบสี่ปีนะครับทุกคน ก็คือไม่เคยแบบ ไม่เคยแบบหยุดเล่นเลย ก็ ก็ ก็มีพักบ้างเลย จะบอกว่า มีไอ้เกมเศรษฐีเนี่ยอยู่ในเครื่องตลอดสี่ปีเลย มันน่าเสียดายนะเว้ย เราเล่นมา มาขนาดนั้นน่ะ เออ ก็ อืม จะโทษใครไม่ได้ โทษตัวเองอ่ะ ที่ไม่รอบคอบ ที่ไม่ดูอะไรเลยอ่ะ ที่ เออ ก็โลภมากด้วยแหละ เออ โลภมากด้วยแหละ ก็ต้องการจะหาเพชรมาปิด ฮิลด้า มาทำฮิลด้าให้ได้ ก็ ต่อจากนี้ก็คงจะสมัคร ไอ ดี นี้ก็เล่น ไอ ดี นี้แหละ ไอ ดี นี้มีผีเสื้อ ผีเสื้อมหาสมุทรนะ ก็ ไปรีมาจน จนได้อะ ผีเสื้อมหาสมุทรนี้ก็รีทั้งคืนอะ กว่าจะได้ผีเสื้อมหาสมุทร ก็คงจะเริ่มปั้น ไอ ดี นี้แหละ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ มาดูว่าหนึ่งเดือนข้างหน้า ไอ ดี เนี้ยจะมีอะไร แบบจะฟูขนาดไหนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอะสายฟรี ไม่เติมตำนาน ไม่เติมคอร์ส ไม่เติมอะไรต่างๆอะ ไม่ค่อยได้เติมอะ ถ้าแบบมันไม่แบบทำเว้นแล้วจนมุมก็จะเติมเล็กๆน้อยๆอะ ก็เป็นสายฟรี สายฟรีก็ไม่ถูก เพราะว่าเราเติมก็สายเติมนิดหน่อยแล้วกันนะ เออ ก็ ก็มีเรื่องมาเล่าแค่นี้แหละ ก็เสียใจนะเว้ย เสียใจ คือมันเป็นไอดีที่เราเล่นนานแล้วก็มีของต่างๆเยอะแยะเลย เอ้ย ไม่น่าเลยตูนี่ อืม